สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในวิชาภาษาไทยกิจกรรมเรื่อง รู้รักประจักษ์ภาษา ขอเสนอคำว่า อุ้ม โอบอุ้ม และอุ้มชูครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
คำว่าอุ้มหมายถึงการโอบกอดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวงแขน หรือยกขึ้นแนบไว้กับตัว เช่น แม่อุ้มลูกไว้กับอก หรือพอลูกเดินได้แล้วแม่ก็ไม่ต้องอุ้ม หรือพี่อุ้มน้องเข้าสะเอว
คำว่าอุ้ม เป็นกริยาที่มักใช้กับเด็กทารก ซึ่งต้องการการระวังทะนุถนอมเป็นพิเศษ และอุ้มมีนัยความหมายว่า ทะนุถนอมดูแลเป็นพิเศษด้วย เช่น เมื่อลูกโตแล้วก็ให้เขาดูแลตัวเองไม่ต้องคอยอุ้มกันอยู่
ส่วนคำว่าโอบอุ้ม จะแปลว่า อุดหนุน ชุบเลี้ยง ประคับประคอง เช่น รัฐบาลต้องเข้าโอบอุ้มสถาบันการเงินที่จะล้มละลาย หรือเราควรช่วยกันโอบอุ้มครอบครัวคนยากจนให้เงยหน้าอ้าปากได้บ้าง
ส่วนคำว่า อุ้มชู จะแปลว่า ประคับประคองและช่วยเหลือยกย่องให้สูงขึ้น เช่น เด็กคนนี้เป็นเด็กกำพร้า เขาสงสารจึงเก็บมาเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ได้เป็นใหญ่เป็นโต เด็กคนนี้จึงกตัญญูต่อเขามาก
สำหรับกิจกรรมรู้รักษ์ประจักษ์ภาษา พวกเราขอจบการนำเสนอคำในวันนี้ ขอบคุณค่ะ